ไม่ถ่าย นี่นะคะ น้ำแข็งใสค่ะ นี่ น้ำแข็งใสค่ะ เป็นอันเป็นอันเลยนะคะ น้ำแข็งใส นี่นะคะ น้ำแข็งใสค่ะ น้ำแข็งใสเม็กซิกันนะคะ นี่ ก็จะได้ดูวิธีการทำไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะไป นี่เราก็จะนู่น เราก็จะไปดูนู่น รสผลไม้ค่ะ นี่ วันนี้มากับเพื่อนสาวเสื้อลาย เพื่อนสาวก็เป็นบอดี้การ์ดไป นี่ เราก็จะมาดูรสผลไม้ค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน นี่นะคะ รสผลไม้กับผู้ชายค่ะ
แตงกวาก็มาขายอะไรอะ
ไม่รู้มัน
แตงกวาด้วย
Can I have a pineapple?
Pineapple?
Mm-hmm.
Okay. The
I don't know how to do it, but do one for me.
Oh, just pineapple.
Yeah.
โอ้มี pineapple
Pero the $6 or the $8?
$6.
$6? Yeah, okay. Just pineapple? Okay.
Do like your style, put thing, whatever. Can I have one ice chip? Ice? Yellow, yellow. Poquito. Gracias. อันนี้นะคะ
เทคนิคของ
เทคนิคค่ะ เทคนิคค่ะ Yo, very good. <laughs> Very good. You from Mexico? Where you from? Where you come from?
Oh, yo English. Quito.
Poquito English?
Yeah, poquito inglés.
Donde your casa?
Yo de Guatemala.
Guatemala?
Sí.
มาละ
Oh.
Yeah, yo de Guatemala.
Very good.
Yeah.
มาจากกัวเตมาลานะคะ นี่ Mucho money? Poquito? Mucho customer? Mucho money?
Yeah.
Oh, very good.
¿Qué sochi limón?
Yeah.
¿Sochi limón?
นี่นะคะ สไตล์มอม้าค่ะ นี่ผู้ชายค่ะ อู้ mucho What is that?
So.
Oh, okay. No mucho นะ Chinito.
Mucho.
Chinito, poquito. ใส่มะนาวด้วยค่ะ ผู้ชายใส่มะนาวด้วย นี่ วิธีการค่ะ ว้าว เสร็จแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เป็นยังไง สับปะรด เขาเรียกอะไร สับปะรดโรยเกลือ ไฟเบอร์ นี่ เป็นไงคะ ของเมืองไทยเป็นพริกเกลือค่ะ ไอ้นี่พริกมะนาวค่ะ ขอบคุณค่ะ รสชาติก็ไม่แย่นะคะ ก็อร่อยดี แต่ผู้ชายน่ากินกว่าเนาะ เด็กๆเชียว โอเคค่ะ